Flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการ ทีชทอล์คทัวร์สเตชั่น ผ่านช่อง YouTube Dailynews Live-TH วันนี้พี่เมย์เมซินีควรบำรุง พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ สงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้พี่เมย์มาทำอะไร วันนี้เราจะมาตามหาน้องนิวกันค่ะ เพราะได้ข่าวมาว่าน้องเขาทั้งสวย เก่ง สายแบ๊ว แถมฮิตฮอตสุดๆเลยค่ะณตอนนี้ และที่สำคัญน้องเขายังเรียนอยู่ที่สาขาธุรกิจการบินค่ะ อยากรู้จักน้องกันแล้วใช่ไหมคะ งั้นตามพี่เมย์ไปเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
Flowers today, instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศินิทรัพย์สูงเนิน ชื่อเล่นชื่อนิวนะคะ ปัจจุบันศึกษาอยู่คณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการธุรกิจการบิน สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ
Flowers today, flowers today.
ค่ะ ก็เหตุผลที่เลือกคณะนี้นะคะ ในตอนแรกเลยเนี่ยตั้งแต่สมัยอยู่มัธยมปลายอะค่ะมีความรู้สึกส่วนตัวนะคะว่าในธุรกิจการบินเนี่ยมันมีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างรวดเร็วและคาดว่าน่าจะต้องการบุคลากรมาทำงานในด้านนี้ค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็สาเหตุที่เลือกคณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการธุรกิจการบินที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะคะ เพราะว่าที่สถาบันแห่งนี้ค่ะมีจุดเด่นตรงที่เป็น work based education ค่ะ ก็คือมีการเรียนรู้ควบคู่การปฏิบัติงานจริงค่ะ เราจะได้ฝึกงานตั้งแต่ปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ก็คือฝึก4ครั้งเลย เราก็จะมีประสบการณ์มากกว่าเพื่อน แล้วก็ได้รู้ตัวเองด้วยว่าเราเนี่ยชอบในด้านเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
Again.
You've been sending flowers to
ค่ะก็ มาสนใจคณะนี้แล้วก็รู้ตัวเองตอนที่อยู่ประมาณม.6 ค่ะก็ตอนนั้นน่ะศึกษาสาขาที่จะเรียนใช่ไหมคะแล้วก็มาเจอสาขานี้ที่นี่แล้วรู้สึกว่ามันเป็นเกี่ยวกับธุรกิจการบินที่เรามีโอกาสที่จะเลือกอาชีพที่ค่อนข้างหลากหลายในการเรียนสาขานี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นแอร์โฮสเตสสจ๊วตการทำงานทางด้านของ cargo catering ramp หรือว่าจะทำในออฟฟิศต่างๆที่เกี่ยวกับธุรกิจการบินก็คือเราสามารถเลือกได้ในการเรียนในแวดวงธุรกิจนี้ค่ะ
You went away, you went away.
ค่ะสำหรับธุรกิจการบินนะคะแม้ว่าตอนนี้จะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแต่ว่าในอนาคตเนี่ยคาดว่าอุตสาหกรรมการบินในภูมิภาคเอเชียของเราเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างรวดเร็วค่ะแล้วก็สายการบิน low cost เนี่ยมีการขยายฝูงบินแล้วก็คาดว่าจะมีการแข่งขันกันเพิ่มมากขึ้นถ้าหากว่าสายการบินไหนที่สามารถบริหารต้นทุนให้น้อยที่สุดก็จะได้เปรียบค่ะแล้วก็ประเทศไทยเรานะคะก็มีการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาสนามบินเก่าสนามบินใหม่ขยายพื้นที่อะไรต่างๆเพื่อรองรับการที่มีการขยายของอุตสาหกรรมการบินขึ้นค่ะ
And hold me in your
ค่ะสำหรับน้องๆที่อยากจะเป็น Air Hostess หรือ Steward นะคะที่สถาบันแห่งนี้นะคะก็จะมีการสอนในภาควิชาของ In-Flight Service ค่ะก็คือทุกคนเนี่ยจะสามารถได้ลองจำลองในการ ขึ้นเครื่องแล้วก็ได้ทำการแบบว่าเสิร์ฟอาหารนะคะได้ทำต่างๆที่จำลองเหมือนจริงเลยแล้วก็มีอาจารย์นะคะที่เป็น Air Hostess เก่าค่ะมาให้ความรู้โดยตรงค่ะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้สามารถลองทำในสิ่งนี้แล้วก็รู้ตัวเองด้วยค่ะ
No flowers today. Instead of sending flowers, come back.
ค่ะก็ภาษาอังกฤษนะคะในตอนแรกเลยที่รู้สึกตัวเองชอบก็คือตอนสมัยอนุบาลค่ะตอนนั้นน่ะหนูยังไม่ได้รู้หรอกค่ะว่ามันมีความสำคัญมากขนาดไหนหนูแค่รู้สึกว่าคนที่พูดภาษาอังกฤษได้มันดูแบบมันดูเท่อะค่ะมันดูมีเสน่ห์ในตอนนั้นก็คือรู้สึกแค่นั้นแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หนูอะชอบภาษาอังกฤษค่ะจากนั้นก็เลยชอบแบบว่าชอบฟังแล้วก็ชอบพูดตามอะค่ะเวลาที่มีคนพูดค่ะ
You went away, you went away.
ค่ะใช่ค่ะค่ะก็ในเรื่องของสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษนะคะหนูแข่งตอนที่หนูอยู่ประมาณป.5 อันนั้นเป็นครั้งแรกในการแข่งขันเลยค่ะก็แข่งแล้วก็ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนในการไปแข่งกับโรงเรียนที่เป็นกลุ่มอะค่ะเป็นกลุ่มโรงเรียนที่อยู่ในละแวกเดียวกัน12โรงเรียนแล้วทีนี้หนูก็แข่งก็ได้ตอนแรกปีแรกหนูได้ที่2มาค่ะแล้วพอปีถัดมาหนูก็ไปที่สนามเดิมที่แข่งกัน12โรงเรียนนะคะแล้วปีที่2ที่ไปแข่งเนี่ยหนูก็ได้ที่1แล้วก็เลยได้เป็นตัวแทนของกลุ่มโรงเรียนนะคะไปแข่งระดับเขต แล้วก็ได้เป็นเหรียญเงินมาค่ะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นแบบว่าแข่งภายในโรงเรียนเสียส่วนมากค่ะ
Sending flowers, flowers to me.
ค่ะก็สำหรับภาษาอังกฤษกับเด็กไทยนะคะหนูมองเห็นว่า คนเด็กไทยเนี่ยค่ะใช้เวลาในการเรียนภาษาอังกฤษมากกว่า10ปีค่ะแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรค่ะอาจจะมาหลายจากหลายปัจจัยอย่างเช่นในเรื่องของการสอนในเรื่องของอาจารย์สภาพแวดล้อมต่างๆการที่สังคมแบบว่าไม่ค่อยอาจจะเพื่อนอาจจะล้อว่าเฮ้ยพูดไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือขึ้นอยู่กับตัวเองค่ะอยู่ที่ตัวเองว่าเราอะกลัวหรือว่าเราปิดกั้นตัวเองกับสิ่งนั้นหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าอยากจะพัฒนาจริงๆอะค่ะอยากจะแนะนำให้เริ่มต้นที่ตัวเองก่อนค่ะก็คือให้เปิดใจแล้วก็ยอมรับเปิดใจรับอะค่ะในสิ่งต่างๆที่เราจะเรียนรู้แล้วก็หัดฝึกอ่านฝึกเขียนฝึกฟังอย่างเงี้ยค่ะทุกวันแล้วก็เราก็จะทำได้ค่ะ ค่ะก็ในเวลาว่างนะคะก็จะฟังเพลงค่ะเสียส่วนมากเพราะว่ามันช่วยให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายคลายเครียดจากการที่เราเหนื่อยมาทั้งวันน่ะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ากลับบ้านต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีชวนน้องหรือว่าชวนเพื่อนไปตีปิงปองประมาณนี้ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากค่ะเพราะว่าต้องฝึกงานค่ะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาไปตีปิงปองเท่าไรค่ะ ตอนนี้ฝึกงานอยู่ที่สายการบินของ MJets ค่ะ เป็น private jet ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็คือคติประจำใจนะคะก็คือทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะในแต่ละวันที่เราต้องเจอเนี่ยเราต้องเจอสิ่งที่เราไม่คาดคิดค่อนข้างที่จะเยอะค่ะเราไม่สามารถบางทีเรา handle ไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือเราต้องทำให้มันเต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะไม่ว่าผลจะออกมายังไงอย่างน้อยเราก็ได้ทำมันอย่างเต็มที่แล้วค่ะ ค่ะสำหรับอนาคตนะคะถ้าเกิดว่ามองไปไกลๆเลยเนี่ยหลังจากที่เรียนจบแล้วนะคะหนูก็จะอยากที่จะหางานที่มั่นคงมีรายได้ดีๆทำค่ะหลังจากนั้นนะคะก็อยากที่จะมีทุกอย่างให้พร้อมก่อนค่ะแล้วก็อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นค่ะแต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะก็ขอโฟกัสที่เรื่องของการเรียนค่ะการเรียนแล้วก็การฝึกงานก็อยากจะเก็บเกี่ยวความรู้แล้วก็ประสบการณ์จากตรงนี้ให้ได้มากที่สุดเพื่อต่อยอดไปในอาชีพในอนาคตค่ะ
ได้ฟังน้องนิวกันไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ น้องทั้งสวยและเก่งอย่างที่พี่บอกไว้เลยใช่ไหม แถมที่สำคัญสำเนียงภาษาอังกฤษยังเป๊ะมากซะด้วย น้องหลายๆ คนคงอยากจะเก่ง และเรียนตามพี่นิวกันแล้วใช่ไหมคะ ฝึกฝนบ่อยๆค่ะ รับรองเก่งได้แน่นอนสำหรับวันนี้พี่เมย์ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ส่วน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อยากรู้ดูที่นี่ รายการ ทีชทอล์คทัวร์สเตชั่น ผ่านช่อง YouTube Dailynews Live-TH ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 11:30 น.เป็นต้นไป โดยทีมข่าวการศึกษา Dailynews และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการด้วยนะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมมาก่อน EP หน้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ
Ever since the day that
Ladies and gentlemen, my name is Sini Sapsunen. Have anyone here play sport? Please raise your hand. Have you ever played table tennis? Me too. Table tennis is the kind of sport that I love. So today, I would like to talk about my favorite sport. I started to play table tennis when I was young. When I'm in Prathom 5, at first, I cannot play it. But I have to practice every day, so I can do it. My teacher sent me to the competition, so I won the second place in this match. I'm very proud of it. I think table tennis is a good exercise. It helps us to exercise every part of the body and help the brain work better because it makes us to have a good decision. So what about you? What is your favorite sport? If you don't have, try playing table tennis. I believe if you try, you will be really love it. Thank you.
Flowers come back to me and hold me in your arms again. You've been sending flowers to me. Send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Sending, sending, you went away.